สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีเดพีคาร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาในคอนเทนต์ที่ว่าไปส่องใจเขาคนนั้นว่า คนที่คุณนึกถึงนะคะ คุณนึกถึงใครตอนนี้ เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าไหมคะ ตอนนี้นะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่ไหมในตอนนี้นะคะ เลือกจาก2สัญลักษณ์นะสัญลักษณ์แรกก็คือตายายขับรถนะคะ สัญลักษณ์ที่2ตายายยืนนะคะ เลือกจากสัญลักษณ์ที่คุณใช่และคุณชอบ ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ กับคอนเทนต์ที่ว่า คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขาคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ คิดถึงคุณอยู่ไหม เลือกได้แล้ว ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์นี้กับคอนเทนต์ที่ว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้เขาคิดถึงอยู่คุณอยู่ไหมนะคะ มีไพ่ทั้ง2-3สำรับเลยเนาะก็เดี๋ยวจะเปิดว่าจะเปิดทุกสำรับแหละเดี๋ยวก่อนอ่ะเก็บไพ่นี้ โอเค ไปดูที่สถานการณ์คุณและเขาด้วยไพ่ตัวเลขก่อนนะคะด้วยไพ่ตัวเลขเนาะ ใครสนใจคอร์สศาสตร์ตัวเลขนะคะ ช่วงปลายเดือนมีนาอาจารย์จะเปิดอีกรอบนะสำหรับคอร์สกลุ่มนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกันมาได้นะ สอบถามกันมาได้นะ เปิดให้กับลูกศิษย์เดิมๆนะคะ อยากลงเรียนคอร์สแต่สู้ราคาคอร์ส private ส่วนตัวไม่ไหว ถ้าใครสนใจนะคะ อยากลงเรียนคอร์สศาสตร์ตัวเลขก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้นะ โอเค มาดูกันค่ะ สถานการณ์คุณและเขาด้วยไพ่ตัวเลข8นะคะ ตอนนี้คุณน่าจะมีการ เอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นะ ถอยออกมาแต่ยังไม่หายจากกันไปนะคะ ตอนนี้คุณน่าจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือกำลังไปพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นในรอบด้านนะคะ อะไรที่ ทำให้คุณดูดี หรืออะไรที่มันทำแล้วคุณ ดีต่อตัวคุณ คุณกำลังจะไปทำ ตอนนี้คุณว่างเว้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะ แต่ว่าอาจารย์มองว่าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ อยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่าเขาให้คุณเท่าไหร่คุณจะให้เขาเท่านั้นนะคะ 8 5 มีการถอยออกมาแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ บางคู่บางเคสก็เคยแต่งงานอยู่กินกันมาแล้ว เป็นคู่ผัวตัวเมียก็ได้นะคะ แต่งงานแล้วก็แยกออกมาถึงยังไม่ถึงกับขนาดยังไงอะ หย่าร้างกันก็ได้นะคะ เหมือนยังต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ร่วมกันอยู่นะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นเหมือนเดิม และในความสัมพันธ์ในตอนนี้คือคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ คุณจะไม่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณจะรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะ 16 22 27 บางคู่บางเคสแยกกันอยู่จริงๆนะคะ เกือบได้ถึงกับหย่าร้างกันเลยก็มีนะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวัน พฤหัสวันศุกร์ได้นะ ไปดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงนะ เขา คิดถึงคุณอยู่ไหม เขาคิดถึงคุณอยู่ไหม เดี๋ยวเราก็จะดูให้ด้วยว่าเขารู้สึกอย่างไร ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายเนาะ ขำๆก็พอเนาะ คนที่พูดเลือกสัญลักษณ์แรกนึกถึงนะ เขาคิดถึงเราอยู่ไหมคะSeven of Wands โอเค น่าจะมีการเงียบใส่กันเนาะ เหมือนแบบสู้กันไกลๆ Seven of Cups นะ เหมือนแบบเว้นระยะห่างแบบฉันก็ไม่เข้าใกล้เธอ เธอก็ไม่เข้าใกล้ฉันในลักษณะนี้ Four of Pentacles นะคะ โอเค Eight of Swords บางคู่บางเคสมีขนาดก็มีการบล็อกโซเชียล ไม่บล็อกโซเชียลก็บล็อกท่าทางการแสดงออกได้เนาะ เขาคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะ โอเค Nine of Pentacles ตอนนี้เขามองว่าคุณนะ ถามว่าคิดถึงคุณไหม มันมีความอยากเอาชนะมากกว่านะ มันมีความอยากเอาชนะมากกว่านะ ถ้าสิ่งที่อาจารย์เห็นบางคนก็อาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานหรือเป็นแค่คนคุยก็มีนะ มีการถอยสถานะออกมาก็ได้นะคะ ยังเห็นกันอยู่เนาะ เหมือนคุณกับเขายังต้องทำอะไรร่วมกันอยู่นะ บางคู่บางเคสก็เป็นแบบนี้ได้นะคะ เหมือนเขาอยากเอาชนะคุณ เพราะตอนนี้ในมุมของเขา เขามองว่าคุณเอาแต่ใจ เนาะ ไม่ยอมลงหรืออ่อนข้อให้กับเขาเลยเนาะ Eight of Swords Queen of Cups ไม่คิดถึงได้เยี่ยงไรนะ เนาะ Queen of Cups ออกแล้ว คิดถึงนะคะ ความคิดถึงเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสาธยายว่าเขาคิดถึงแบบไหนอย่างไรเนาะ เดี๋ยวขยับไพ่ก่อนไพ่มันใบใหญ่ แล้วความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรคะ ด้วยไพ่ครั้งเนาะ ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนั้นมีความคิดถึงไหมอาจารย์มันมีความคิดถึงนะคะ ในหน้าไพ่นี้คือมีความคิดถึง แต่เขาเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังเหมือนเอาแต่ใจดูไม่สนใจไม่ให้ค่าเขานะ ไม่ได้มีท่าทีที่จะแคร์เขา เขาก็เลยทำในลักษณะที่ในเมื่อคุณไม่แคร์เขา เขาก็จะไม่แคร์คุณนะ สู้กันในลักษณะนี้เนาะ เขารู้สึกอย่างเจ็บปวดค่ะ จ้า เนาะ คิดถึงคุณแล้วก็เจ็บปวด หักหลัง ปลดล็อก มีอยู่2อย่างนะ คือ1เขาอยากจะคิดจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เนาะที่คิดติดต่อสื่อสารมาหาคุณด้วยในระยะหนึ่ง อีกในระยะหนึ่งก็ยังไม่คิดจะติดต่อสื่อสารอะไร ครอบครัว ขอดูอีกใบ โอเคนะคะ ขอดูอีก มีคนชอบดู มันมีบางเรื่องที่คุณจะต้องพูดคุยกัน มันมีเรื่องของ เดี๋ยวขอ กดนี่ลงหน่อย จะได้เห็นไพ่ มันมีบางเรื่องที่คุณก็ต้องรับผิดชอบ หลายคนต้องทำงานเหมือนทำงานร่วมกันอยู่ ในลักษณะนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีต้องรับผิดชอบอะไรร่วมกันอยู่ ถ้าสำหรับบางเคสที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันนะ มีธุรกิจหรืออะไรต้องรับผิดชอบร่วมกันเนี่ย ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะคะ แต่เป็นฟีลแบบ อยากเอาชนะไปด้วย สู้คุณไปด้วย คิดถึงแต่ไม่ยอมรับว่าฉันคิดถึงในลักษณะแบบนี้เนาะ ประมาณว่าในเมื่อคุณไม่สนใจเขา เขาก็จะอยู่แบบนี้แหละ เขาก็จะให้ความรู้สึกที่มีต่อคุณลดน้อยถอยลง จะไม่แคร์คุณ ประมาณอย่างนี้เลยนะ ถ้าเลิกก็เลิก ฟีลเขาแบบนั้นเลยนะคะ สี่เหรียญเดท ถ้าแบบประมาณว่าคุณไม่ติดต่อสื่อสาร หรือคุณไม่ take action อะไรหาเขา จะเลิกก็เลิก แล้วถ้ามันจะเงียบไปขนาดนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาก็เป็นในลักษณะนี้ แต่ในมุมนึงมันก็มีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่เนาะ เพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์คุณและเขามันมีการเติมเต็มแล้วก็ fulfill กันมาอยู่ ในช่วงที่อยู่กับคุณ คุณอยู่กับเขา คุณ take action ในความสัมพันธ์ ถึงแม้ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะมีทำธุรกิจร่วมกันหรือทำอะไรร่วมกัน ในลักษณะนี้อาจจะต้องมีการพูดคุยกันมาอยู่ในเรื่องลักษณะนี้นะคะ ก็ต้องกลับมาคุย ต้องกลับมาว่าเหมือนว่า ยังไงคุณเงียบอย่างนี้เขาก็ต้องกลับมา take action เพื่อจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เพื่อจะไปต่อ หรือในย่านหนึ่งความรู้สึกของเขาก็คือ สิ่งที่คุณเคย work หรือเธอทำงานในความสัมพันธ์กับเขาอ่ะ คือมันเติมเต็มแล้วก็ fulfill คุณเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ คุณอยู่กับเขามานานพอสมควร เวลาเขามีปัญหาอะไรนะ คุณสามารถจะ support ความรู้สึกเขาได้ อบอุ่นใจ ในการที่มีคุณ พอคุณหายไป คุณเงียบไป แน่นอนเขาอยากเอาชนะคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญเขาน้อยลง เมื่อคุณอยากจะจบ เขาจะให้จบนะ เมื่อคุณไม่อยากติดต่อสื่อสาร ฉันไม่ติดต่อสื่อสารก็ได้ แต่ความรู้สึกที่ช่วงที่คุณเคยอยู่และทำงานในความสัมพันธ์กับเขา มันยังมีความรู้สึกดีๆ ความอบอุ่นใจนะ ความอบอุ่นใจที่คุณเคย work เคยทำงานในความสัมพันธ์เขา เขารู้สึกดีกับการที่มีคุณ พอคุณขาดหายไป ความอบอุ่นใจนี่ก็หายไปตาม เขามีแนวโน้มนะไพ่นี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะติดต่อสื่อสารมา หมายว่าขึ้นไอเนี่ยเป่าประกาศ ถ้าบางคนบางคู่อยู่ในเรื่องของความรับผิดชอบอะไรร่วมกันก็จะเอาเรื่องตรงนั้นนะคะ อันนี้อาจารย์ขอไม่เจาะลึกนะเอาเท่านี้ก่อน เขาจะเอาเรื่องตรงนั้นมาพูดคุยกับคุณเพื่อไปต่อในความสัมพันธ์เนาะแต่ทำท่าทีในลักษณะที่อาจจะห่างเหินเนาะในลักษณะนี้ก็ได้ หรือบางคนนะคะถ้ายังไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์ หรือเรื่องอะไรที่ต้องทำร่วมกันนะธุรกิจอะไรที่ทำร่วมกัน ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าหาข้ออ้างนะอาจจะถามข่าวข่าวตีเนียนเข้ามาในความสัมพันธ์ คือพูดง่ายๆว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันไปก่อน ถ้าในเรื่องของความรู้สึกเดิมๆที่เคยมีกับคุณเนี่ย ถ้ามันยังไม่มีหรือยังไม่ได้มีการ work หรือพัฒนาไปต่อจากปัจจุบันนี้ได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยให้อยู่ความสัมพันธ์ไปก่อน แต่อาจารย์อยากรู้อะ คนสำหรับคนที่ร่วมทำธุรกิจนะคะ คนที่ร่วมทำธุรกิจจริง ๆ แล้วเขาติดต่อสื่อสารมาเนี่ยหรือมีอะไรต้องทำร่วมกันเนี่ยเขาติดต่อสื่อสารมาหรือเขากลับมาในความสัมพันธ์เพราะต้องการจะมีคุณจากความรู้สึกเขาจริง ๆ ใช่ไหม ไม่ใช่เพราะว่า เรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องต้องทำอะไรร่วมกันใช่ไหม ที่เขาติดต่อหรืออยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณเนี่ยแล้วไม่คิดจะติดต่อเข้ามาเนี่ยไม่สาเหตุเพราะอะไรคะเพราะว่าผลประโยชน์จริงๆต้องทำร่วมกันหรือเพราะ ความรู้สึกภายในจากของเขาจริงๆขอดูหน่อยสำหรับเคสที่มีอะไรต้องทำร่วมกันนะ เจวิล สามถ้วยค่ะ ความรู้สึกภายในค่ะนะเจ็ดเหรียญเนาะ Judgment เนาะบางคู่บางเคสอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันไม่ชัดเจนอาจไปเป็น friend with ได้นะคะ แต่คุณ fulfill เขาคุณเป็นพื้นที่แห่งความสุขความรู้สึกดีๆเนาะอาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเมื่อคุณไปแบบนี้เขาอาจจะเอาเรื่องของ สิ่งที่ต้องทำร่วมกันมาเป็นข้ออ้างในการกลับมาในความสัมพันธ์ แต่แท้ที่จริงแล้วความรู้สึกภายในใจของเขาก็คือ การที่มีคุณอยู่มันคือความสุข เขาเรียกว่าอะไรนะเสพติดมากกว่าเนาะมัน Devil เนาะแล้วก็สามถ้วยอะเสพติดการมีคุณอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเคสที่ว่าเขาเห็นเราแค่ผลประโยชน์หรอ อันนี้ดวงแบบโดยรวมนะไม่ใช่ดวงคุณอยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวงคุณไหมแนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่านะเขาเห็นเราแค่ผลประโยชน์หรอถึงได้กลับมาอะไรเงี้ยจริง ๆ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาเสพติดกับการที่มีคุณละกัน เนาะเขารู้สึกดีกับการที่ ต่างคุณให้ความพิเศษกับเขาในลักษณะแบบนี้เขาเลยต้องการที่จะไปต่ออยากไปต่อเหมือนที่เคยเป็นและเคยได้จากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเคสที่ว่า แยกห่างกันแล้วมีทำอะไรร่วมกันแล้วเขาเข้ามาเนี่ยเพราะเขาผลประโยชน์เหรอไอ้ตรงนี้คือเขาเสพติดนะผลประโยชน์มันก็ใช่นะเรื่องของว่าอาจจะต้องทำอะไรร่วมกันนะคะแต่ว่าเขาเสพติดกับการที่เขาได้รับสิทธิพิเศษกับการที่มีคุณ แบบนั้นเนาะเอาความรู้สึกเป็นใหญ่นะคะความรู้สึกของเขาที่เข้ามาเพราะความรู้สึกของเขาเป็นใหญ่เนาะโอเคก็สรุปให้ทั้งหมดเนาะเขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีพิจิกธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะราศีมังกร ได้นะก็จบเรียบร้อยเป็นดวงแบบโดยรวมอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายสนใจโรงเรียนคอร์สนะคะ ตัวเลขนะเลขศาสตร์ตัวเลขนะคะก็จะมี upskill นะเดี๋ยวจะค่อยประชาสัมพันธ์ละกันหรือสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะหรือบริการด้านอื่นๆจัดหาเบอร์โทรศัพท์เลขเบอร์มงคลจัดภาพวอลเปเปอร์ดึงดูดทรัพย์ โชคลาภเงินทองความรักอย่างเงี้ยนะคะก็ add ไลน์มาได้เนาะ add ไลน์มาแล้ว Line Official พิมพ์ 19 อีกครั้งเพื่อจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ก็ได้ หรือสอบถามรายละเอียดกับแอดมินก็ได้บางทีเดี๋ยว แอดมินอาจตอบกลับช้าหน่อยต้องขออภัยบ้างนะคะขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ที่2ตายายยืนนะคะกับคอนเทนต์ที่ว่าคนที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหมในตอนนี้เนาะโอเคจะไปดูที่สถานการณ์คุณด้วยไพ่ตัวเลขก่อนนะคะขอดูสถานการณ์ผู้ที่เลือก สัญลักษณ์ที่2ด้วยไพ่ตัวเลขหน่อยค่ะ ประชาสัมพันธ์อาจารย์เปิดคอร์สตัวเลขแล้วนะคะจะเรียนช่วงปลายเดือนมีนาเนาะช่วงปลายเดือนมีนาประมาณวันที่ 20-21 นะคะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกันมาได้นะ ว่าเปิดเพราะว่าลูกศิษย์ที่เรียนคอร์สไปเก่าๆอยากให้เปิดเพราะสู้ราคาคอร์ส private ไม่ไหวถ้าใครสนใจนะก็สามารถลงคอร์สนี้ได้นะโอเคค่ะมาดูกันค่ะ มาดูสถานการณ์คุณและเขาค่ะด้วยไพ่ตัวเลข เลข4ตอนนี้คุณทุกข์ใจมากกับความสัมพันธ์นี้เนาะน่าจะมีประเด็นอะไรหลายๆอย่างเข้ามาบางคนอาจจะอยู่ในเรื่องของ third party ได้ด้วยเนาะ ตอนนี้คุณน่าจะมีการพักความสัมพันธ์กันอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้เลิกนะอาจารย์มองว่ายังไม่ได้เลิกเนาะ48นะหลายๆครั้งความสัมพันธ์คุณนะคะก็กลับมาทิ่มแทงหัวใจคุณเรื่อยๆอาจารย์มองว่ามันมีแต่ความไม่สบายใจเนาะในความสัมพันธ์นี้เนาะ48เหมือนคุณให้อะไรเขาไปเยอะมากมายนะแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาเหมือนโดนแทงข้างหลังบางคนโดนแทงข้างหลังก็มีนะ488นะคะ488แล้วเป็นอย่างนี้อยู่เสมอมานานมากด้วยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะเกินเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน friend with benefit แบบนี้ได้ด้วยบางคนบางคู่เข้าไปอยู่เรื่องของ third party นะคะนะอาจารย์เห็นแบบนี้เนาะมีใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งในที่นี้ติดในเรื่องของมี commitment อยู่แล้วหรือทั้งคู่ติด commitment ไปแล้วก็ได้นะคะ มันแยกกันไม่ออกอ่ะหรือ สำหรับแบบ เป็น feel แบบคุณรู้จักกันมาก่อนนะแล้วมาแอบชอบกันในลักษณะแบบนี้นะคะ มันไม่สามารถจะ ลงรอยกันได้สำหรับ third party แล้วก็อยู่คาราคาซังแบบนี้นะคะ ตอนนี้อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์คุณและเขามันเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อนในลักษณะนี้ได้ แต่สำหรับเคสที่ไม่ใช่เป็น third party เป็น รักเราสองสามคนนะคะ ไม่ได้ติด commitment เนาะก็เป็นในลักษณะที่คุณทุ่มเทในความสัมพันธ์เยอะแยะมากมาย มีการถอยออกมาแล้ว แต่คุณยังอยู่นะ อาจารย์ยังไม่เห็นคุณหายไปไหนนะ ยังอยู่นะคะ ยังเห็นเห็นกันอยู่นะ ทุ่มเทเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่ได้ก็คือความว่างเปล่าในยะหนึ่งบางคนถูกแทงข้างหลังด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ยังตัดกันไม่ขาดเนาะในลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อนะคะ ว่าลืมบอกเขาหรือคุณอาจจะเกิดในวัน อังคารวันพุธได้นะ เดี๋ยวก็จะไปดูกันต่อว่า เขาคนนั้น คิดถึงเราไหมนะคะ แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย ตอนนี้ในช่วงระยะเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหมคะ แล้วอาจารย์จะไปดูให้ด้วยนะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะ โอเค Ace of Wands โอ้ Page of Cups ถ้าหน้าไพ่นี้เขาหายไปจากคุณเขาจะกลับมานะคะ หน้าไพ่นี้คุณอาจจะดีลกับคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ Six of Cups บางคนก็เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนะเขาวนเวียนในชีวิตคุณไม่ไปไหนเลยนะ อาจารย์เห็นแบบนี้เนาะบางทีคุณก็อึดอัดนะ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเขาคนนี้ดีนะคะ แต่ถ้าไพ่นี้ก็คือเขาคิดถึงคุณอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะว่าเขารู้สึกแบบไหนอย่างไรคุณ อุ๊ย ขออภัย เดี๋ยวเปิดให้จบก่อนนะ เขารู้สึกแบบไหนอย่างไรกับคุณ Nine of Pentacles Queen of Wands นะเขาไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวเขาจะมากลับมาเตาะคุณนะคะ <laughs> หน้าไพ่นี้นะคะ คิดถึงนะคะ เดี๋ยวจะไปค่อยสาธยายว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรด้วยไพ่ ขลังด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวขยับขึ้นไปหน่อย ไพ่ใบใหญ่ แล้วเขารู้สึกอย่างไรคะ ฟื้นฟู พระคเนศ ตลบตะแลง อาจารย์มองว่าคุณกับเขา เป็นเพื่อนกัน เนาะ เป็นเพื่อนกันมาก่อน อยู่ในกลุ่มเพื่อนนี่แหละ นะ Friend with benefit เกิ third party อะไรแบบนี้ได้นะ เห็นชัดมากเลยเนาะ ในเรื่องของว่าคนใดคนหนึ่งในที่นี้ติด commitment เนี่ย เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้2เคสแล้วกันนะ โอเค จากหน้าไพ่นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมแน่นอนคิดถึงอยู่แล้วนะคะ คิดถึงอยู่แล้ว ในมุมของเขาในความรู้สึกก็คือเขารอระยะเวลาชั่วระยะเวลาหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ อาจจะเข้ามาในลักษณะที่ตีเนียนๆกลับมาว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกกับคุณแค่เพื่อน จะไม่ได้แสดงออกแบบเดิมนะ แบบเดิมเหมือนที่เคยเป็น ทั้งที่ความรู้สึกภายในใจจริงๆเขาก็มีเยอะอยู่นะ แต่ด้วยความจำเป็นโดยเฉพาะเรื่องของ third party ติด commitment เนี่ย เขาแสดงออกกับคุณไม่ได้ คุณก็รู้เนาะ ด้วยสถานะมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ในสิ่งที่เขาทำเขาออกไปจากคุณไม่ได้ ในหน้าไพ่นี้นะคะ แต่ก็ไปมากกว่านี้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ทำได้ว่าเขารู้สึกดีกับคุณ ได้เท่านั้นในเรื่องของความคิดถึง เพราะฉะนั้นสำหรับ third party ขอสรุปเลยแล้วกันเนาะว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณอยู่ และมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์แล้วอยากจะมีคุณต่อไปอยู่ในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่ามันจะไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะความสัมพันธ์มันไม่สามารถจะไปไกลได้ด้วยเรื่องของสถานะเนาะ ก็รู้สึกดีนะ อึดอัดเหมือนกันนะคะ มันมีความอึดอัดอยู่ แต่ทำไงได้ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ โอเค สำหรับเคสปกตินะ โสดกับโสดเนาะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงคุณแน่นอนเนาะ หน้าไพ่นี้ แล้วอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์คุณด้วยนะคะ เพียงแค่รอเวลาในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเสียดายเวลากับการที่มีคุณอยู่ถึงแม้ความสัมพันธ์บางคู่ไม่ใช่ชัดเจนเขาอาจจะให้ความสำคัญต่อคุณลดน้อยถอยลงในช่วงที่ผ่านมา แต่เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณอยู่เลย ในช่วงระยะเวลานี้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้อะต้องมีคุณอยู่นะขึ้น Six of Cups และ Nine Swords ตรงนี้อาจารย์มองว่าในหลายๆอย่างที่คุณ work หรือทำงานในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย มันเห็นความไม่ชัดเจนอยู่นะ แต่สิ่งที่คุณเป็นและทำคุณเป็นและเขาทำอยู่ในความสัมพันธ์มันมีความสุขได้ดูแลซึ่งกันและกันมาตลอด ถึงแม้มันจะไม่ชัดเจนก็ตาม เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณแล้วอยากจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ในย่านหนึ่งเขาก็มองว่า คุณเองก็เพิกเฉยแล้วถอยออกจากเขาแล้ว ในเรื่องของความรู้สึกเขาก็ไม่กล้าที่คาดหวังอะไรกับคุณ เขาอยากจะ จริงๆอ่ะเขารู้สึกพอสมควรนะถ้าหน้าไพ่นี้นะ แต่เหมือนว่าเขาไม่อยากจะคาดหวังอะไรจากคุณ เพราะดูแล้วคุณก็ถอยออกไปไกลมากแล้ว แล้วความสัมพันธ์เหมือนคุณนิ่งๆใส่เขาแล้ว อย่างน้อยกลับมาเป็นเพื่อนกันทั้งที่ภายในใจความรู้สึกของเขามันเก็บกดและอัดอั้นตันใจ ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการแค่ความเป็นเพื่อนจากคุณแต่ขอไปอย่างนี้ไปก่อนละกัน ในลักษณะนี้ขอมีความรู้สึก ขอกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อน อย่างน้อยในมุมของเขาเรายังมีกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณและคิดจะกลับมา เพราะเขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะ โอเคก็จบให้ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมเนาะอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนาย คุณอยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวงคุณไหมแนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะเนาะโอเคก็จบไว้ สนใจดูดวง จองคิวดูดวง สนใจลงคอร์สเรียน สนใจรายละเอียดด้านอื่นๆ ก็ add ไลน์สอบถามรายละเอียดกับแอดมินก็ได้ หรือถ้าเกิดแอดมินไม่ตอบคุณพิมพ์ 19 นะคะ 19 เลขตัวเดียวเลย จะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น จะเข้ามาตรงที่อาจารย์ได้เลยนะคะ จะเข้ามาที่ตรงที่อาจารย์ได้เลยสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ติด งานเยอะก็จะตอบไวเหมือนกันนะคะ ปกติก็ตอบไวอยู่เนาะ โอเค แต่มันติดสอนติดอะไรเนี่ยก็อาจจะตอบกลับช้านะ โอเคก็แจ้งไว้นะที่นี้ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ขอบคุณค่ะ